ผมพลตรีนิธิ อิงคสุวรรณ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ครับ
ผมพันตำรวจเอกสมบัติทองทอง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองครับ
กับเรียนเชิญท่านผู้ราชการจังหวัดอ่างทองท่านพิริยะฉันทดิลก
โครงการพัฒนาพื้นที่แก้มลิงหนองเจ็ดเส้นอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกิดขึ้นเนื่องจากพื้นที่อำเภอป่าโมกและอำเภอเมืองอ่างทอง สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ในฤดูฝนและสามารถปล่อยน้ำให้แก่พื้นที่เกษตรกรในฤดูแล้งได้จำนวน สองพัน ไร่ ทั้งการอุปโภคบริโภคการเกษตรกรรมการ
องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการคณะอนุกรรมการทุกท่านและพี่น้องประชาชนท่วมอยู่บริเวณอำเภอป่าโมกด้านล่างนะครับก็ได้มีการน้อมนำแนวพระราชดำริโครงการแก้มลิงก็มาดำเนินการขุดลอกในส่วนนี้ก่อน ได้น้ำประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรจังหวัดอยุธยานะครับช่วงที่ ยังไม่มีแก้มลิงทั้งหมดนี้ก็จะมีปัญหานะครับทั้งป่าโมกเอ่ยนะครับแล้วก็พอมีแก้มลิงตัวนี้และมีการระบบบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพก็จะทำให้ พื้นที่ดังกล่าวก็อยู่ที่ ถนนเส้นนี้นะครับก็เราก็ได้มีการพัฒนาให้มีระบบกระจายน้ำเข้าไปพื้นที่นะครับรวมทั้งหมดนะครับก็ประมาณ สองพันไร่
วิศวกรรมโยธาด้านสำรวจและออกแบบ และนายนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์นะคะหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยที่หนึ่งนายบุญสืบชูชีพลำดับที่สองนางสาวจำลอง สังชยา และลำดับที่สามนางสาวจำนงสังชยาค่ะ
กับท่านผู้ราชการจังหวัดอ่างทองนะครับจะได้
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
ผมและก็ท่านองคมนตรีจอมก็ ผมได้รับโปรดเกล้าให้มาช่วย ทางด้านกับสำนักงาน แผนงานทางอนุกรรมการเนี่ยจะดูแล ยี่สิบห้าจังหวัดในจังหวัดภาคกลางครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่นี่ มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ได้รับทราบ ได้มีการดูแล้วเนี่ยพวกเลนพวกอะไรต่างๆก็คงจะต้องมีในอนาคตคงมีการต้องมีการลอกมีอะไรต่างๆด้วย ไม่อะไรต่างๆก็ที่มันเล็ก แต่พอน้ำน้ำการบริหารน้ำไม่ดี ไม่มีความรู้ที่มากพอ และชลประทานเขาต้อง บริหารนั้น แล้วก็บริหารให้พอเหมาะกับ
ได้ทั้งสองฝั่งที่
ผสมค่ะตะเพียนขาวตะเพียนทองอย่างนี้ นี้ปลาบู ที่ปล่อยค่ะแล้วก็ค่ะแล้วก็มันมีปลาชะโอนนี่ปลาชะโอน ปลาชะโอน
นี่ตัวยาวๆ
ใช่ตัวยาวๆคือปลาชะโอน นี่เป็นปลา
ชนิดเลย
หลายชนิดเลย
ตั้งกล้องพร้อมยัง
พร้อมครับ
เชิญเชิญเชิญ
เชิญค่ะท่านเชิญค่ะ เดี๋ยว
นับหนึ่งหนึ่งรอบ
เดี๋ยวจะตึงเองครับ
พอถึงที่สุดก็ตึงพอดีครับยังไม่ฮะเพิ่งห้ารอบครับ
ครับทยอยปล่อยเรื่อยๆครับ จะได้จับผลผลิตไปเรื่อยๆครับ ถึงจะประกาศเขตรักษาพันธุ์สัตว์น้ำ
ปลาชะโอนค่ะ ปลา
มีปลากินเนื้อบ้างครับสักสิบเปอร์เซ็นต์ที่ปล่อย
ปลาแดง
ปลาแดงปลาน้ำเงินปลาชะโอนปลาปีกไก่อะไร
เริ่มเริ่มเริ่ม
ปลาจะเขาจะสวนขึ้นอยู่แล้วฮะ เดี๋ยวเราก็ไล่น้ำอีกที
บอกไอ้หนูลงไปที่นี่
มันเกาะ
อยู่ข้างล่างดีกว่า
เออกระโดดเลย
กุ้งนะ
กระโดดเลย
ใช่มันจะหมุนวน ฝั่งนู้นด้วยนะ
นี่เหลือแต่กุ้ง
มีกุ้งอยู่ครับ
กุ้งมันยังไม่ยอม
ครับ
ครับ
ไปเลย
เดี๋ยวปลามันเวียนหัวมันลงไปเองอ่ะ
มันจะสวนน้ำเนี่ยปลาแข็งแรงต้องสวนน้ำขึ้นมา
ใช่ใช่
มีนิดหน่อย
ก็คงเบาแล้วแล้วเราก็เลยคีบไว้ให้ได้ ครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเรามีจุดรับน้ำต่างๆนะครับเวลาน้ำมาล่างตัวนี้มัน มีถนนกั้นเราก็ไปขุดทำท่อแล้วก็ทำคลองส่วนเรื่องกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีโครงการมหาราชที่ดูแลอยู่นะครับเขาก็มีกลุ่มผู้ใช้น้ำบางส่วนแต่ ทางที่ไม่เกี่ยวข้องก็กำลังจะดำเนินการต่อไปในปีถัดไป ดูจากรูป
ใช่ใช่ใช่
นะฮะมันก็อาจจะตก
เป็นคลองระบายครับ
ใช่ ตอนนี้ที่อยากให้ดูตัวนี้เพราะว่าเป็นจุดเชื่อมนะครับถนนเส้นกลางที่เราวิ่งมา แล้วก็ผมฟังจาก พี่อ่อนน้องอ่อนบอกว่าดูรูปตรงครับ
แล้วไอ้คลองใหญ่คลองนี้คลองใหญ่
นี่ชัยนาทอยุธยาครับ
ไม่ใช่นาทอยุธยา
เป็นของโครงการมหาราช
เส้นสาย
จริงๆ พันที่พร้อมกันได้ ชาวบ้านแจมไป เข้าไปที่วัน เราก็แจมไป ไม่แจ้ง
ดีครับ